สวัสดีครับเพื่อนทุกคน รู้เขารู้เราวันนี้แอดก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวงการสนุก ของนักสอยคิวของไทยเราที่ไปแข่งขันในรายการ เวิลด์ กรังปรีซ์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอังกฤษที่มีการพูดถึงแมตช์นี้กันอย่างมากมาย แอดเลยอดที่จะนำคอมเมนต์แฟนๆสนุกเกอร์ทั่วโลกที่พูดถึงชัยชนะของเจ้าหมูปากน้ำ นพพลแสงคำ มือวางอันดับ สามสิบสาม ของโลกที่ในรอบ สิบหก คนสุดท้าย สามารถสร้างผลงานได้อย่างกระหึ่มโลกเมื่อสามารถคว่ำมือหนึ่งของโลกอย่างรอนนี่ โอซัลลิแวน ไปได้ สี่ต่อสอง เฟรม โดยชัยชนะในรอบนี้ทำให้เจ้าหมูขยับขึ้นไปอยู่อันดับ สามสิบสอง ของโลกแล้ว ซึ่งในขณะที่แอดทำคลิปอยู่นี้นะครับ เจ้าหมูก็กำลังแข่งในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายกับมาร์คเอเลน ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นของแฟนสนุกเกอร์ทั่วโลกกันบ้างนะครับว่า พวกเขาจะพูดถึงนักสอยคิวของไทยที่ชื่อนพพลแสงคำในแมตช์นี้ยังไงบ้าง ก่อนไปฟังคลิปกันนะครับ แอดฝากเพื่อนๆ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และฝากกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า จิตใจของเขาช่างยอดเยี่ยม เขากำลังเล่นด้วยความมั่นใจอย่างมาก และนั่นช่วยได้อย่างมากมายเลยทีเดียว เมื่อคืนที่ผ่านมา มาร์คอาเลน ประมาแจ็ค และไม่ลุกขึ้นจากโต๊ะเลยจนกระทั่งถึงเที่ยงคืน ขอให้โชคดีทั้งคู่ แต่วันนี้นพพลน่าจะมั่นใจ และสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่ต้องขอโทษที่แพ้ รอนนี่ แต่การชนะในครั้งนี้สามารถเพิ่มประสบการณ์ให้กับนพพลได้เป็นอย่างดี ฉันชอบวิธีการที่คุณให้กำลังใจ นักสนุกรุ่นเยาว์ในอนาคต คงจะดีถ้านพพลสามารถคว้าถ้วยรางวัลมาได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ นพพล คุณจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะรอนนี่ได้เสมอๆอย่างแน่นอน คุณคงเห็นแล้วว่านพพลมีความหมายในเกมนี้มากมายแค่ไหน เนื่องจากนพพลจะเล่นกับมาร์คอาเลนในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งไม่ใช่แชมป์โลกอย่างเชลบี้ รอนนี่ หรือวิลเลียม ผมจึงขอทำนายว่า มาร์คอาเลนจะสามารถชนะนพพลได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เขาสามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยการเอาชนะโอซิลิแวน วิลเลียม อาเลน และทรัมป์ มันอาจจะฟังและดูยาก แต่เขาก็จะสามารถทำได้ ฉันเชื่อใจเด็กคนนี้ เขามีเกมการเล่นที่จะชนะเกมนี้อย่างแน่นอน รู้สึกสดชื่นมากที่ได้เห็นนพพลเล่นในแบบที่ทุกคนควรรู้ว่าเขาทำได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คุณเล่นได้ดี รอนนี่ แต่ฉันแอบผิดหวังสำหรับผลงานของคุณ ส่วนนพพล คุณทำได้อย่างยอดเยี่ยม การพลาดที่น้อยมาก ฉันตั้งตารอที่จะดูคุณเก็บชัยชนะในรอบชิงชนะเลิศในครั้งต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นภาพที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ผู้คนสามารถเรียนรู้สิ่งหนึ่งหรือสองสิ่ง จากความเป็นมืออาชีพของนพพล เขาสง่างาม เคารพ อ่อนน้อมถ่อมตน ตามแบบฉบับของคนไทย ตอนนี้เขาคงรอไปชูถ้วยรางวัลในวันอาทิตย์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ รอนนี่เขาน่าทึ่ง สง่างาม และเป็นมืออาชีพอย่างยิ่ง ส่วนนพพล ผู้ชายที่น่ารักและสมน้ำสมเนื้อ ยินดีด้วยที่นพพลเก็บชัยชนะได้ เป็นคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ลืม score line ไปเลย มันเป็นสิทธิพิเศษเสมอที่ได้ดูคุณเล่นรอนนี่ สุดยอดน้ำใจนักกีฬา ขอแสดงความยินดีกับนพพลที่สง่างามและอ่อนน้อมถ่อมตน ถัดมานะครับ ครั้งแรกที่ฉันได้ดูคุณ รอนนี่ หวังว่าฉันจะไม่ใช่ลางร้ายสำหรับคุณ ฉันหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้ง ส่วนหนุ่มนพพล เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ยินดีด้วยหนุ่มไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ว้าว พวกคุณทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆวันนี้ เมื่อฉันคิดว่า ฉันจะได้อ่านเรื่องไร้สาระเดิมๆซะแล้ว อย่างเช่น รอนนี่ไม่ได้สนใจรายการนี้ รอนนี่ไม่ชอบสถานที่ รอนนี่ไม่ชอบซ้อม รอนนี่เลือกแต่ทัวร์นาเมนต์ที่เขาสามารถเอาชนะได้ แต่คุณทำได้ดีมากนพพล ขอแสดงความยินดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ นพพลเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่เฟรมที่สามเป็นต้นมา โอเค รอนนี่พลาดบางลูก แต่สุดท้ายนพพลก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสมควรเป็นฝ่ายชนะ มันเป็นการเล่นสนุกเกอร์ที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ฉันอยากเห็นก็ตาม นพพลเล่นได้ดีมาก และพัฒนาขึ้นมากเลยทีเดียว เขาเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับสนุกเกอร์ในรายการนี้ รอนนี่เองก็เช่นกัน ขอให้โชคดีในอนาคต และรอคอยที่จะได้พบคุณเร็วๆนี้ การพ่ายแพ้ของรอนนี่ในครั้งนี้ แต่เขาก็ยังยกนิ้วชื่นชม ยินดีกับนพพลหนุ่มไทย ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างเห็นได้ชัด น่าสงสารคุณรอน เสียงปรบมือในสนามประลอง เมื่อคุณจะหยิบลูกแดงนั้น สิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ สามารถสร้างหรือทำลายเกมได้จริงๆ รอคอยที่จะได้เห็นคุณเล่นอีกครั้งในเร็ววันนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ การยกนิ้วชื่นชมของรอนนี่สำหรับชัยชนะของนพพล มันแสดงถึงความให้เกียรติซึ่งกันและกัน หลังจากจบการแข่งขัน แม้ว่ารอนนี่จะแพ้ไปก็ตาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ รอนนี่เล่นสองเฟรมแรกอย่างมีสมาธิและสมบูรณ์แบบ ส่วนนพพล มองดูเขาด้วยความเคารพ และยำเกรง และไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่า เขาจะทำได้แม้แต่เฟรมเดียว การแข่งขันน่าจะเป็นของรอนนี่ หากไม่มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในเฟรมต่อไป ชัยชนะรอคุณอยู่ รอนนี่ขอให้โชคดี และเมื่อถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาไม่ปิดท้ายว่า ผู้เล่นทุกคนต้องยกระดับเกมของตัวเอง เพื่อเล่นกับรอนนี่ และนพพลก็เช่นกัน ฉันอยากเห็นเขายกถ้วยรางวัลบ้าง และหวังว่าจะได้พบคุณในวูฟแฮมตัน ก่อนจบคลิปนะครับ แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า และเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่า จากการเห็นฟอร์มการเล่นของเจ้าหมูปากน้ำ นพพลแสงคำของเรา เขาจะสามารถทำผลงานเข้าไปอยู่ในท็อป ห้า ของโลกได้ไหมครับ ในอนาคต ตามความคิดเห็นของเพื่อนๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด เกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ